สวัสดีครับ Bible Before Breakfast คำทิพย์ประจำวัน วันนี้จะเปิด
บรรดาผู้ที่ดีรอบคอบในทางของเขาก็เป็นสุข
มานาประจำวันให้ฟังนะครับ
คือผู้ที่ดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้า ภารกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอ มานาประจำวัน เรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระเยซูคริสต์ มานาประจำวันนี้พบกันประจำวันที่ห้าเดือนสิงหาคม
อันนี้ของเก่านะครับ
ในหัวข้อเรื่อง ขนมปังกับปลา และพระวจนะของพระเจ้าที่นำมาใคร่ครวญและก็สามัคคีธรรมร่วมกันในวันนี้ ปรากฏในพระธรรมมัทธิวบทที่สิบสี่ ข้อสิบสามถึงข้อยี่สิบเอ็ดนะครับ พระธรรมมัทธิวบทที่สิบสี่ ข้อสิบสามถึงยี่สิบเอ็ด ก็ได้ปรากฏเรื่องราว และก็เนื้อหาทั้งหมดดังต่อไปนี้ว่า
เอาเป็น ข้ามไปแล้วกันนะครับ ตรงนี้เรามาดูเรื่องที่เขาพูดกันเลยแล้วกันครับ ผมอยากเห็นนะครับเขาเล่าถึงเด็กหนุ่มกลับมานะครับ แล้วก็บรรทัดที่สองครับ พระเยซูสั่งสอนประชาชนนะครับ แล้วก็ จากประโยคในหนังสือมานาประจำวันนะครับ คุณคงจะรู้เรื่องต่อจากนี้แล้วว่าเด็กชายสละอาหารมื้อเที่ยงของตนนะครับ เด็กชายนะครับ เน้นที่เด็กนะครับ แล้วก็เราดูดีนะครับ เขาใช้พระคัมภีร์มัทธิวบทที่สิบสี่ ข้อสิบสามถึงยี่สิบเอ็ดนะครับ โอเคครับ วันนี้ คำทิพย์ประจำวันนะครับ Bible Before Breakfast ขอเสนอ เรื่องอะไรดี ไม่ใช่ครับ เรื่องของเราคือปังปลาครับ แต่ว่า พระคัมภีร์ที่จะใช้วันนี้จะใช้แค่มัทธิวบทที่สิบสี่ ข้อยี่สิบเอ็ดนะครับ ดังนั้นผมจะ ให้เราอธิษฐานด้วยกันก่อนนะครับ พระเจ้าเราขอพระองค์สอนเราด้วยพระวจนะของพระองค์ให้เราเข้าใจสิ่งที่พระเจ้าจะตรัสกับเรา เราจึงอธิษฐานในพระนามพระคริสต์เจ้า เอเมน เอเมนนะครับ ที่ต้องเปิดมานาประจำวัน เพราะว่าผมก็เสิร์ชหาดูนะครับว่าเรื่องนี้ขนมปังเนี่ยนะครับ มีใครทำบ้างนะครับ ก็เจอมานาประจำวันนะครับ แล้วก็ ก็ลองเข้าไปดูนะครับ ก็ปรากฏว่าเขาก็พูดถึงเด็กชายนะครับ ผมอยากให้มาดูพระคัมภีร์ที่เราจะดูด้วยกันวันนี้นะครับ มันเป็นเรื่องของ พระเยซูเลี้ยงคน ห้าพัน คนนะครับ แล้วก็แต่ละเล่มนะครับ ถ้าดูนะครับ มีอยู่ใน ยอห์นนะครับ มีอยู่ใน มีอยู่ในทุกเล่มครับ มัทธิว มาระโก ลูกา และยอห์นนะครับ มีอยู่ในทุกเล่ม แล้วก็ทำให้เราเห็นว่า ตอนนี้ผมเปิดให้ดูนะครับ ในมาระโกเนี่ยก็พูดถึง พระเยซูเลี้ยงคนนะครับ มีหลายเวอร์ชันนะครับ ก็แปลแตกต่างกันนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าก็มักจะเน้นว่าพระเยซูเลี้ยงคน ห้าพัน คนนะครับ หรือว่าก็เน้นเรื่องขนมปังห้าก้อนกับปลาสองตัว ครับ คราวนี้เรามาดูในมัทธิวนะครับ มัทธิวเขาใช้คำนี้ครับ ข้อ สุดท้ายเลยนะครับจำนวนคนที่รับประทานอาหารนั้นมีผู้ชายประมาณ ห้าพัน คนไม่นับผู้หญิงและเด็กนะครับ ผมอยากมาที่ตรงนี้ครับจำนวนคนที่รับประทานอาหาร มี ผู้ชายประมาณ ห้าพัน คนไม่นับผู้หญิงและเด็กนะครับ เราจะเห็นในพระคัมภีร์ตอนอื่นๆนะครับก็จะพูดถึงเรื่องของคน ห้าพัน คนนะครับพูดถึงเรื่องขนมปังห้าก้อนกับปลาสองตัวนะครับแต่ถ้าคุณไปไล่ดูทุกตอนแล้วนะครับ ปรากฏว่า ไม่มีเด็ก ครับ นั้นวันนี้จึงอยากนำเสนอเรื่องนี้ครับ ปังปลาและเด็กครับ เอาเอาเราเด็กเข้ามาด้วยในกรอบนะครับ ปังปลาและเด็กครับ เพราะว่าในเรื่องนี้ถ้าเราดูเมื่อกี้จากมานาประจำวันเขาก็มีเด็กนะครับ แล้วก็ถ้าเราเสิร์ชหานะครับเรื่องขนมปังก็ก็จะมีเด็กผู้ชายคนหนึ่งนะครับเอาอาหารมาครับ แล้วก็นี่เป็นเรื่องที่เวลาเราดูรวมๆเราก็จะเห็นเด็กอยู่ตลอดนะครับแต่ว่าน่าสนใจมากตรงที่ว่าไม่ว่าจะเป็นมัทธิว มาระโกลูกาไม่ได้พูดถึงเด็กครับ เด็กหายไปครับแล้วก็วันนี้จึงขอเสนอ มัทธิวบทที่สิบสี่ข้อยี่สิบเอ็ดครับเขาใช้คำนี้ครับว่า ไม่นับเด็กครับ ก็คือจำนวนคนที่รับประทานอาหารมีผู้ชาย ห้าพัน คนไม่นับผู้หญิงและเด็กครับ วันนี้เราเห็นไหมครับว่า เด็กที่เป็นเมนของเรื่องนี้ครับ จริงๆแล้วเป็นผมว่าสำคัญ มากในเรื่องนี้เลยนะครับเด็กผู้ชายคนหนึ่งนำอาหารไปนะครับคือขนมปังห้าก้อนกับปลาสองตัว แต่ว่าใน หนังสือหลายเล่มไม่ได้พูดถึงเขาครับ และวันนี้พระวจนะพระเจ้ามาถึงเราครับว่า มันมีอะไรบางอย่างครับบางทีเราอาจจะคิดว่ามันสำคัญนะครับ เราคิดว่าเป็นเรื่องที่ เราเองอยากจะโฟกัสที่ตรงนั้นครับเราเราชอบฟังครับเรื่องที่เด็กนำขนมปังมาให้พระเยซูครับแล้วพระเยซูก็ทำการอัศจรรย์นะครับ แล้วก็เดี๋ยววันอาทิตย์นี้เราคงจะได้ดูเรื่องนี้กัน แต่ว่า วันนี้อยากให้เราสังเกตว่า บางที เราก็ไม่เห็นเด็กอยู่ครับ จากพระคัมภีร์หลายๆตอนแล้วก็คนที่บันทึกก็ไม่ได้ ให้ความสำคัญอะไรกับเด็กครับ เพราะว่าถ้าเราไปดูนะครับมัทธิวเองก็บอกว่าสาวกนะครับ ข้อสิบเจ็ดบอกว่าสาวกบอกว่ามีขนมปังห้าก้อนกับปลาสองตัวนะครับ ลูกาเองก็บอกงี้ครับว่า สาวก บอกพระเยซูว่าเรามีขนมปังห้าก้อนกับปลาสองตัวครับหรือแม้กระทั่งจะไปในมาระโกก็ ไม่ได้พูดถึง เด็กนะครับ มีแต่ยอห์นเท่านั้นเองนะครับที่พูดถึงนะครับ แล้วก็เราก็คงจะเห็นได้ว่าในยอห์นเนี่ยพูดถึงเด็กชายนะครับ เด็กชายไม่มีชื่อนะครับ มีเด็กชายคนหนึ่งมีขนมปังนะครับ แล้วก็ถ้าจะดูในบางเวอร์ชันก็จะบอกว่าปลาเล็กๆด้วยนะครับ เด็ก เด็กชายคนหนึ่งมีขนมปังกับปลาเล็กๆนะครับ มันน้อยเกินไป มันจะพออะไรมากนะครับ เมื่อเราเห็นด้วยตัวเลขด้วยจำนวนเล็กน้อยด้วยสิ่งที่ไม่สำคัญแล้วนะครับ ทำให้วันนี้เราได้บทเรียนเรื่องหนึ่งครับว่า บางที เรา ไม่โฟกัสในสิ่งที่ ไม่สำคัญที่สุดนะครับ แต่ว่าสำหรับพระเจ้าเองนะครับ ขอบคุณพระเจ้านะครับ ยอห์นบันทึกเด็กคนหนึ่งนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่า ยอห์นนี่สวนกระแสหรือเปล่านะครับ เขาอาจจะเห็นว่าทุกคนไม่ได้พูดถึงเด็กแล้วเขาก็นำเด็กคนนี้ขึ้นมานะครับ แต่อย่างไรก็ตามครับเราไม่เห็นชื่อเด็กคนนี้เราไม่ทราบเด็กคนนี้อายุเท่าไหร่เราไม่รู้อะไรเกี่ยวกับเขาเลยครับ เราไม่รู้ด้วยซ้ำไปครับว่าเขาไปอยู่ในกลุ่มคนที่ติดตามพระเยซูคริสต์ได้ไง มันเป็นเรื่องน่าสนใจมากนะครับ ที่เด็กคนหนึ่ง ที่เป็นเมนสำคัญของเรื่องครับแต่ว่าในพระคัมภีร์กลับไม่ได้ให้ความสำคัญอะไร นั่นหมายความว่าพระเจ้ากำลังบอกเรางี้ครับว่า บางทีเราเองก็ไม่ได้ต้องการเด่นถูกไหมครับ เราเป็นเด็กชายคนหนึ่งที่เอาขนมปังมาให้พระเยซูเราไม่ได้ต้องการให้เรื่องเรา เป็นที่โจทย์ขานเล่าต่อๆกันไปว่าเด็กชายคนนี้ชื่อนี้ เขาเป็นลูกของคนนี้ได้ทำอย่างนั้นอย่างนี้ แต่ว่าพระเจ้าพระเจ้ากำลังให้ความสำคัญกับสิ่งที่เด็กคนนี้ทำมากกว่าครับ ก็คือเขาได้ให้สิ่งที่เขามีอยู่ให้กับพระเจ้า แล้วบางทีคุณอาจจะได้บทเรียนอื่นจากเรื่องที่เด็กคนนี้ทำมากมายครับคุณได้รับพระพรครับโดยที่คุณไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่าเขาเป็นใคร วันนี้ขอพระเจ้าช่วยเราครับบางที การรับใช้ของเราเป็นแบบนี้ครับ มันอาจจะไม่มีใครกล่าวถึงครับ ไม่มีใคร สนใจลงไปในรายละเอียด ว่าเราเป็นใครทำอะไรมาบ้าง แต่ขอพระเจ้าได้รับเกียรติจากชีวิตของเราครับ ให้เราเป็นเด็กชายคนหนึ่งที่วันนี้อาจจะหายไปก็ได้ครับมีแต่ขนมปังกับปลาเท่านั้นครับ นะครับ ไม่ว่าคุณจะเป็นเด็กคนนี้หรือเปล่า หรือว่าคุณกำลังพบกับอะไรบางอย่างอยู่วันนี้พระเจ้าพระเจ้าอยากจะหนุนใจคุณครับ ไม่สำคัญหรอกครับที่เรามีชื่อหรือเปล่านะครับไม่สำคัญหรอกครับว่าในพระคัมภีร์ไม่ทำไมไม่ระบุถึงเราเลยตั้งหลายเล่มแต่สำคัญว่าชื่อเราจดอยู่บนแผ่นดินสวรรค์แล้วครับและพระเจ้าทรง พระเจ้าทรง ได้รับเกียรติจากสิ่งที่เราทำครับ ขอพระเจ้าช่วยเราครับแล้วก็ ผมเชื่อว่าอย่าน้อยใจนะครับถ้าคุณเป็นเด็กชายคนนั้นนะครับ วันนี้ขอบคุณพระเจ้าครับที่คุณได้รับบำเหน็จมากมายบนแผ่นดินสวรรค์ครับพระเจ้าปูนบำเหน็จให้คุณมากมายเพราะว่าคุณได้ถวายเกียรติให้กับพระเจ้าครับ โดยที่คุณไม่ได้รับอะไรมาเพื่อตัวเองเลยนะครับให้เราอธิษฐานด้วยกันครับ พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับ เด็กชายคนหนึ่ง ที่เขาได้ทำสุดกำลังของเขา และหลายครั้งพวกเราลืมพูดถึงเขาไป ลืมที่จะ ขอบคุณในสิ่งที่เขาทำแต่เราเชื่อว่าพระเจ้าทรงเป็นผู้ที่ประทานพระพรกับเขาพระเจ้าให้บำเหน็จกับเขาเพียงพอเต็มที่บริบูรณ์ และเราเชื่อว่า แม้ชีวิตเราอาจจะพบเหตุการณ์คล้ายๆแบบนี้ที่ไม่มีใคร ให้ความสำคัญกับเรา แต่เราขอบคุณพระองค์ที่พระเจ้าทรงทราบสิ่งที่เราทำ เราจึงอธิษฐานเผื่อพี่น้องทุกคนที่จะมีกำลังใจแม้ว่าเขาอาจจะดูเหมือนไม่ได้เป็นคนที่สำคัญอะไรแต่เขายังคงปฏิบัติรับใช้พระเจ้าและนำสิ่งที่เขามีอยู่มามอบให้กับพระองค์ เราจึงหนุนใจซึ่งกันและกันด้วยพระเจ้าพระเจ้าตอนนี้อธิษฐานในพระนามพระเจ้าเอเมน เอเมนนะครับขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับและเราเราเอาใส่ชื่อเข้ามามีเด็กด้วยนะครับ และเราพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับวันอาทิตย์นี้อย่าลืมมานมัสการพระเจ้าด้วยกันนะครับกับ Happy Rock ครับเราพบกันใหม่พรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ